แม่ลูกเท่าไรราคาเพิ่นว่าจักพัน
ขายแล้วครับตัวนี้
โอ้ขายแล้ว
ขาย
ขายให้เวียดขายจักบาท
แม่มันขาย26
โอ้26เนาะ แม่บอกไงหนึ่งเดี๋ยวแต่ลูก ลูกยังจักบาทล่ะ
ลูกมันเอาเลย
ลูกแม่บ่หรือลูกเพิก โอ้ยังแต่ลูกมันพี่น้องแม่เพิ่นขายแล้ว ขายให้เวียดนาม26ว่าซั่น เอาลูกตัวแม่ตัวนี้ จักบาทล่ะลูกมัน
ลูกมันได้ครับ
10,000นะ
โอ้ยเวียดเขาให้ 8,500
โอ้เพิ่นว่าลูก10,000ว่าซั่นพี่น้อง
ก็อาจจะเหนื่อยครับ เขาอ่านนะ
เพิ่นห้องไว้10,000ว่าซั่น เป็นงัวควายหน่อย เวียดร้อนได้ยังละมื้อนี่
ได้ตัวนั้น
โอ้แม่ใหญ่น่ะบ่
น้อยๆนะ
น้อยใส่
อ้วนนั่นน่ะ
โอ้ห้องพุ่นนั่น โอ้
12,000
12,000เฮาไผสิตัวนี้
ของผมนะครับ
บักพ่อพันธุ์นี่ โอ้ลูกสร้างอุดรเท่าไรราคาเพิ่น
เปิดได้16ครับ
16,000โอ้สร้างอุดรนี่พี่น้องสูงเท่าไรฮะ
135
135ลูกสร้าง
11 เดือน
ลูกตัวเถิกเลย11 เดือนแล้วนี่เบิ่งเอาพี่น้องราคา16,000ราคาห้องต่อรองได้เนาะเบอร์เฮานี่ศูนย์หยังเนาะ
093 ครับ
093
127
127
5737ครับ
5737ห้อยมาดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรมาหรือว่าจะได้ตัวแม่นึงก็ได้เพิ่นว่าไว้10,000ตัวแม่นั่น โอ้เข้ามาเลยแต่ว่าแม่ใหญ่เพิ่นขายแล้วเรียบร้อยพี่น้อง เอา ตันนี่โอ้ยเวียดเอาแล้วนี่ พอพันนี่ อ้วนๆนั่นนี่ราคาเท่าไหร่เขาเจ้าซื้อกันเท่าใดนี่ เป็นควายเถิกใหญ่พี่น้องแต่ว่ามันหันเตี้ย เขาเจ้าซื้อกันหลายไปได้ซ้ำนี่ 30,000โอ้ส่วนว่า30,000ได้พี่น้อง อันผู้ใดมีควายอ้วนๆซ้ำนี่เลยเอามาขายได้เลย30,000พี่น้องนี่ ต้องให้อ้วนแบบนี้เด้ เพิ่นว่าเพิ่นขายแล้ว30,000ห้อยไผ่ห้อยไผ่พี่น้อง ห้อยไผ่แม่ลูก นี่พี่น้อง แม่ลูก หลายไปได้ราคาเพิ่น
แม่ลูกนี่13,500ครับ
13,500ลูกแม่หรือลูกผู้ลูกแม่เนาะ
ลูกยางงามเลย
13,500ราคาห้องต่อรองได้มีตัวเดียวเนาะ มีแม่ลูกนี่แหละพี่น้องห้อยไผ่ว่านอนเบอร์ติดต่อเบอร์
083
083
535
535
9892
9892แล้วพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรเข้ามาพี่น้องมา เอาเลยเอาเลยอย่าหนีอย่าหนีเงินได้
200แล้ว
ตัวใดล่ะ
ยังว่าสิกินเบียร์
เอาตัวใด
เจ้าก็สิบ่มีน้ำใจ
250
เด้ขายควายน่ะนะ
ลูกบ่นี่บ่ ค่ากันจักบาทนี่
ค่ากัน
เอาแต่เห็นเราซื้ออยู่แหม
เห็นซื้ออยู่เห็นซื้ออยู่
เห็นกินเบียร์ฟองเดียวก็บ่ให้
เอาคันเอาคันเอาเจ้าย่องเอาเลย
ทำนี่ละ
ไปไว้ไปไว้เงินยัดใส่ถุงน่ะ
เอา200ละ
เอายัดใส่ถุงเอาเงินนั่นป้อนเข้าไป
เบียร์อันนี้
เขาจะไปกินเบียร์กำกำแน่นๆไปบาทนี่เอาไป
ถือแล้วนี่ กินเบียร์ก็จะ
เอาไปส่งเจ้ากินข้าวเล่าสิกินเบียร์เฮ็ดจังได๋สั่น
มันถือแล้ว
แม่นแล้วเนาะ
ไปเอาจ่าย
เอาจ่ายให้มันเบิดรถ
มันแล้วรถ
ซื้อกันเท่าไหร่ล่ะ
บ่ได้ กินเบียร์ป๋องนึง
เนาะเอาจ่ายแล้ว
ร้อยเดียวทั้งนี้ได้อัน200แล้ว
น่าได้200แล้ว
แต่ซ้ำ150
เออจ่ายแล้วจ่ายแล้วเข้าไปเนาะ
ซ้ำร้อย
นี่ละ
ที่สิผัวจะมานำอยู่บ่
บ่ได้เกี่ยวกับผัวผัวได้สั่งได้ก็ได้ผัวบ่ต้องยาก
อยู่บนร้านเขาบุญเบียร์นั่นจังเรียก
ผัวบ่ยากผัวได้สั่งได้ก็ได้
ไปเรียกเรียกให้เมา
เออเลี้ยงเราก็บ่ได้ยากนะผัวเราว่าผัวเราสั่งอะไรก็ได้แล้วว่า
20 บาทมาบ่เจ
บ่ได้20 บาทจะได้ดูดิ
เจ้าอย่าขอหน้าขอหลังอะไรมาขอสิเศร้าให้
เออเศร้าแล้วนะ มักเศร้าบ่ติเดี๋ยวสิเศร้าให้นี่เอาจับเอาเงินนั่นน่ะ
เอาเงิน
มาเอาเงินมาเอาเงินนี่
ไปมันจะเข้าใจว่า
เออเอาแต่กำไรมันทุนมันเอาไปนี่ละ
ก็ได้ร้อยเดียวดิ
เออใครอยู่ในพุทธปันกันเอาพละร้อยอย่าเอาหลายหลายไปเลี้ยงเบียร์แล้วได้บัตรนี่
หมดอะไรข่อย พ่อเลย
เออมันแพ้ทางไม่ยิ่งนี่ เนาะพ่อยมหาเสน่ห์นี่ มันพ่อไม่ยิ่งนี่แพ้ทางเขาได้ ไปเจ้าขั้นเอาเลยเจ้าไม่ต้องปล่อยแม่นางแม่นางพี่น้องแม่นางแม่นาง เอาไปเลยแม่นาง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 ไปละตุกกอง
400-500ครับ
24บ่500เพิ่นว่าแม่นางหน่อยงามๆเลย
เอา2,000ขาย
2,000ขายบ่เพิ่นว่า
2,000ขายบ่
เวียด 24,500เวียดให้2,000เหรอ24,500ราคาห้อง 24,500 บาทราคาห้องต่อรองได้ตัวนี้ฮอดเศร้าบ่นี่เศร้าเขาได้ท็อปนี่โอ้เศร้าสองเอาคือถือก็ตัวนั้นตัวนั้น24,000ตัวนี้22อันนี้22,500แม่นั่นบ่แม่ไปเอามานั่นบ่หรือคนละแม่คนละแม่ห้องห้อยท็อปพี่น้อง22,500เพิ่นว่าราคาห้องต่อรองได้เบอร์เขาศูนย์หยังล่ะ091 047 5366ด้วยพี่น้องเด้อนี่22,500เพิ่นว่าอันนั้น24ตัวนั้น15เวียดนามเนาะอันนี้ไปเวียดนามพี่น้องโอ้รถเวียดจอดถูกคนกำลังลำเลียงขึ้น15ว่าซั่นอยากเบิดเลยเด้พี่น้องตัวใดมันใหญ่มันงามเดี๋ยวแต่ตัวขี่ได้หลายแต่ว่าตัวมันงามเขาเจ้าเอาเบิดเวียดนาม เกิกใช่แล้วเนี่ยได้
บ่ได้อย่างได้เอามาขายครับ
ขายเบิดแล้วบ่
เร็วๆเอามาตัวเดียว
โอ้
ขายเร็วๆแต่แก้วเดียว
เจ้าว่า 26,000 ว่าซั่นเขาเจ้าขาย คุณเนี่ยคุณนะ 26,000 ไป คือรถ แม่ใหญ่ๆโครงสร้างมันดีอยู่ แต่ว่าควายกับลูกหลายแน่นั่นล่ะ เขาเจ้าขายในตลาด ขายแยกแม่แยกลูกฮะ
ไอ้ตัวละ500
ได้ขายจักตัวมั้นี่
ขาย4 ตัว
4 ตัวห้อย 2,000 ละตัวกำไรนี่
2,000 แล้ว
โอ้เมื่อกินข้าวนี่วิรวัฒน์เลยแม่นบ่
วิรวัฒน์อีก
วิรวัฒน์เฮ็ดหยังล่ะให้กินมื้อแรกมื้อเช้านี่
แกงปลากระแซ่บ
โอ้วิรวัฒน์นี่แกงปลากระแซ่บ
กินแซ่บ
ตำมะฮุ่งยังแซ่บแห้ง
แซ่บแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้มื้อนั้น
เออ
แต่ว่ามื้อนี้เอาแล้วกำไรแล้ว 2,000
2,000 แล้ว
มันสี่มาหามัน4 ตัวเนาะ
เออ4 ตัว
ตัวละ500 500
ขายอยู่ขายขายดี
ไม่ใช่ราคาตลาดนี่ขายดีป่ะ
ขายดีกว่าหมู่มัน
โอ้ตลาดสุนทรหรือโสธร
โสธร
โสธร
หลายคน
คนเขามาซื้อดี
คนมาไกล
โอ้ตลาดหลักเจ็ดเนาะ
พอได้ขายอยู่
ตลาดโซ
มื้อเงินสิไปบ้านโพธิ์หัว
โอ้ไปบ้านป่าโหล
มื้อสิไป
ไปป่าโหลเด้อมื้อเด้อเอาหยังได้หยังล่ะไปอยู่
นี่แม่ลูกอยู่สี่โคม
อ๋อมื้อสิไปบ้านป่าโหลแต่ว่ามื้อนี้มาตลาดหลักเจ็ดขายดีขายเบิดขายเกลี้ยง
แต่มันก็บ่แพงปานใด
บ่ราคาเป็นไงครับแต่ก่อน
ขายก็ก่อนนิดหน่อย
โอ้ขายกว่าก่อนอยู่แต่กี่มันถือแค่พุ่นเนาะ เดี๋ยวนี้กำลังราคากำลังดีเนาะพี่น้องแต่ว่างัวอ้วนๆมันได้ขายดีเนาะ
อ้วนนี่ขายดีอยู่
เวียดนามมาซื้อเพิ่นว่าอ้วนๆนี่ขายดี รูปอย่างเดียว
ขายเบิดแต่ว่าขาดทุนประมาณ1,000 กว่าบาท
ขายเบิดอยู่หั่นขาดทุน ว้ายเป็นยังไง
ระยะนี้ซื้อมันบ่ได้ก็ต้องจำใจ
จำใจเนาะ โอ้นั่นบอกเพิ่นบอกไป
ตีแค่แปดเก้าพัน
โอ้
เอาแค่มาหา
ขายเบิดหันลบทีมงานบ่ค่อยดีนะหัวบ่ใสนะบ่ได้ไขหัวบ่ไปซื้อยามไปซื้องัวก็ซื้อเรากินไขหัวไปสักก้อนแม่ที่แรกนี่บอกหัวหน้าใหญ่เพิ่นหัวหน้าเจ้าพาลูกน้องลบบัดโอ้ยเจ้าก็ได้ อย่าพาลูกน้องลุบดูหลายมันสิได้แยกย้ายวงได้แตกวงแตกเด้แตกวงแล้วเนาะ
บ่ได้หาแต่บรรณาทงเดียว
เดี๋ยวนี้ลุบมา 3-4 นัดซ้อนแล้ว
หาแต่บรรณาทงหนึ่ง รถหกล้อขายเลย
รถหกล้อขายอะไรไป
ขายแล้วครับ
ขายละ
ขายแล้ว
เหลือแต่รถเข็น
โอ้ยนึกว่าจะเอารถปิกอัพไปแลกอยู่ก็ขายไว้ให้เจ้าก็ได้
ยังเหลือครับยังเหลือ
ขายตัวไปบอกมันหลุด
เนาะ
ครับ
กินเหล้าซะก่อนแม่เมาซะก่อนยังไปซื้องัวซื้อควายนั่น
แต่ว่าบ่ถอย
บ่ลุกก็สู้คือเก่าล่ะ
ของน้อยแห่งมัน
เนาะเอาบุกเข้าไปพญามาออกซะก่อน เอามา มา มา มีรางวัล สิมีรางวัลให้อยู่มื้อนี้
สัมภาษณ์แล้ว สัมภาษณ์
แต่ว่าต้องให้มันคล่องเลย มีรางวัลให้เลย
จะฟ้าวไปได้ให้ได้
เอาสายใด
พญาเนาะ อย่าเอาสามารถเฮ้ย
บ่ต้องเอาธรรมาเนาะ
เออ
บ่ต้องเอามาแบบนี้ก็ได้
เออ บ้านใกล้บ้านก็บ่ต้องเอา
บ่เอาแล้ว บ้านใกล้บ้านมันเก่าแล้ว
เอ้า
บ้านใกล้บ้านบ่ต้อง
มันเก่าแล้ว มันเก่าแล้ว
พวกเฮากินข้าวไปทุกคนบ่ดี
เออ กินแล้วเนาะ
สู่คนสู่กินข้าว ภาษาเฮาคือต่าง ฟัง
เออ
สู่คนสู่กินข้าว ภาษาเฮาคือต่างเหรอ
เออ มันต่างติ
สู่คนสู่ก็อาบน้ำ ซื้อมาเกี่ยงต่างกัน
มันเป็นจังได๋คือเพียงสั่น
จังว่านี่
บ่
เพิ่นว่า
เพิ่นว่าจัง
เออ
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 พญาเดียว
เอาแล้ว เว้าแล้ว
เว้าแล้ว เว้าแล้ว เว้าแล้ว